สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ พี่น้องชาว ทั่วประเทศไทยนะคะเนื่องด้วยปีนี้ก็มาถึงวาระอีกครั้งหนึ่งในการถือศีลกินเจนะคะของคือของคุณโจ้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะวันนี้เราในนามมูลนิธิ sawangtungsongธรรมสถานศาลเจ้าพุทธเซียนนะคะก็จะไปร่วมพิธีอัญเชิญองค์เทพศักดิ์สิทธิ์มาร่วมในพิธีกรรมทางศาสนาทางจีนนะคะขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องถ้าผ่านไปผ่านมาก็ขอมาร่วมงานกันได้นะคะเชิญมารับประทานอาหารเจได้ค่ะทุกค่ำคืนจะมีการสวดมนต์เวียนธูปและจะมีการแสดงอภินิหารขององค์เทพศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะพวกเราพร้อมกันยังที่จะไปรับพระ โอเคค่ะเราไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ